ฝืนใจเพียงใด อดทนได้เพื่อพ่อแม่ เมื่อท่าน ตัดสินเป็นที่ลงใจแล้ว ท่านจึงกลับมาหาแม่ และบอกแม่ว่า เรื่องการบวชจะบวชให้ แต่ว่าใครจะมาบังคับไม่ให้สึกไม่ได้นะ บวชแล้วจะสึกเมื่อไรก็สึก ใครจะมาบังคับว่าต้องเท่านั้นปีเท่านี้เดือนไม่ได้นะ แม่ตอบทันทีว่า เออสาธุ ถ้าเจ้าจะบวชให้ แม่ก็สาธุโถ แม่ไม่ว่าอะไรหรอก เรื่องสึก ขอแต่ว่าได้บวชก็พอแล้ว ถ้าลูกบวชแล้วสึกออกมา ทั้งที่คนที่ไปบวชยังไม่กลับบ้านก็ตาม แม้จะสึกต่อหน้าต่อตาคนมากๆอย่างนั้น แม่ก็ไม่ว่า คำตอบของแม่เช่นนี้ ทำให้สะดุดใจคิดทันทีว่า ก็ใครจะเป็นพระหน้าด้าน มาสึกต่อหน้าต่อตาคนมากๆที่ไปบวชเราได้ ไม่บวชเสียมันดีกว่า เมื่อบวชแล้วมาสึกต่อหน้าต่อตาคน มันยิ่งขายขี้หน้ากว่าอะไรเสียอีกนั่น เหตุการณ์ในตอนนี้ท่านเล่าแบบขบขัน ถึงความฉลาดของแม่ ที่รู้ถึงนิสัยจิตใจท่านเป็นอย่างดี ดังนี้ ฉลาดไหมล่ะฟังเอา ใครไปบวชแล้วออกมาจากอุปัชฌาย์ อุปัชฌายะก็ยังไม่หนีพระกรรมวาจาก็ยังไม่หนี พระสงฆ์ก็ยังไม่หนีกัน คนก็แน่นอยู่นั้น ออกมาจะมาสึกต่อหน้าต่อตาคนมากๆนี้ มันไม่ขายหน้าโลกกระเทือนโลกเหรอ ไม่บวชเสียไม่ดีกว่าหรือ มันดีกว่าบวชแล้วมาทำอย่างนั้นนี่นะ แม่ก็ต้องทราบว่ามันทำไม่ลง เพราะ รู้อยู่แล้วว่านิสัยของเราเป็นยังไง นิสัยเรา ไม่เคยเป็นคนเสียหายนี่การประพฤติเนื้อประพฤติตัวแต่ไหนแต่ไรมา เราไม่เคยเสียหาย เราพูดคุยได้จริงๆการประพฤติตัวไม่เคยทะเลถลาย พอแม่ว่างั้นเอ้าบวช บวชละทีนี้ พอบวชเข้าไป เราจะตั้งหน้าบวชให้สมบูรณ์แบบ ไม่ให้ตำหนิติเตียนเจ้าของได้ ในหลักธรรมวินัยข้อใดเลย เราจะเอาจริงเอาจังจนกระทั่งวันสึก กะไว้อย่างนาน2 ปีคิดไว้นะ บวชแล้วทำหน้าที่บวชให้สมบูรณ์ คือ จะเรียนหนังสืออะไรอะไรก็แล้วแต่เถอะ จะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ เมื่อตกลงกันได้แล้ว ท่านจึงตัดสินใจบวช และเป็นที่น่าแปลกใจว่าการเตรียมการบวชนี้กลับไม่มีอุปสรรค ไม่มีสิ่งใดมากีดมาขวางทุกสิ่งทุกอย่างดูพร้อมไปหมดเลย การตัดสินใจในครั้งนี้สร้างความปิติยินดีแก่พ่ออย่างมาก ท่านเล่าเหตุการณ์ตอนนี้ว่า พอมาบวชเท่านั้นนะ พ่อแหม รู้สึกดีใจจริงๆนะ อะไรอะไรเตรียมให้หมดทุกอย่างเลย เรียกพี่ชายมา ให้พี่ชายเป็นคนจัดบริขาร เพราะพี่ชายเคยบวชเป็นเณรมาแล้ว เขารู้เรื่องผ้าสบงจีวร อะไรอะไรมอบให้พี่ชายเลย ซื้ออะไรอะไรให้ก็เอาของดีๆนะ บวชก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่นาน จะบวชปี2 ปีเท่านั้นแหละแล้วก็จะสึกตามประเพณีของโลกเขา บวชให้พ่อดีใจ คำสอนของมารดา เมื่อใกล้วันบวชเต็มที แม่จึงได้เรียกลูกมานั่งต่อหน้า และหยิบยกเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาสอนลูกด้วยความเป็นห่วงว่า นี่ลูก ให้มานั่งนี่ฟัง นี่แม่จะพูดอะไรให้ฟัง นี่ลูกคนนี้ แม่ไม่มีที่ต้องติ ไม่ว่าอะไรอะไร แม่ตายใจได้หมดทุกอย่างเลย หน้าที่การงานอะไร การประพฤติอะไรนี้ แม่เห็นลูกเป็นที่หนึ่งเลย ในลูกทั้งหลายแม่ตายใจ พ่อก็ตายใจ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ไม่มีวิตกวิจารณ์แล้ว แต่ที่แม่หนักใจที่สุดคือ การนอนของลูกนะ การนอนของลูกนี่เหมือนตายเชียวนะ พี่ชายเขาเวลาบอกแม่ ตื่นเช้าแล้ววันพรุ่งนี้ให้ปลุกหน่อยนะ จะไปนู้นแต่เช้า แล้วก็เข้านอน บางทียังไม่ได้ปลุกเขาไปแล้ว ส่วนลูกนี้ ว่าแม่ปลุกหน่อยนะ วันพรุ่งนี้เช้าจะไปไหนแต่เช้า แล้วเป็นตายเลย ไม่มีคราวไหนที่จะลุกขึ้นด้วยตัวเอง นี่ล่ะ ที่แม่หนักใจมากที่สุด กลัวจะไปขายหน้า เวลาบวชแล้วยังนอนหลับครอกๆอยู่ เพื่อนไปบิณฑบาตกลับมาแล้ว มาปลุกฉันจังหัน โอ้แม่นี่ ให้ตายซะดีกว่านะ อย่าให้ได้ยินนะลูกนะ นี่ล่ะ ที่แม่วิตกมากที่สุด นอกนั้นแม่ไม่มีอะไรเลยล่ะ วิตกการนอนของลูกเหมือนตายนะลูกนะ ให้ตั้งตัวใหม่นะ ท่านฟังคำสอนของแม่ตั้งแต่ต้นจนตลอด ภายนอกอาจดูเหมือนเพียงแค่การรับฟังไว้เฉยๆ แต่ความเป็นจริงแล้ว ท่านแอบเก็บคำสอน ระคนความห่วงใยของแม่ครานี้ ฝังแนบแน่น จดจารึกไว้ภายในจิตใจอย่างเงียบๆ และด้วยความห่วงใยนี้เอง ได้เปลี่ยนอุปนิสัยการนอนของท่าน อย่างเด็ดขาด ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการศึกษาและปฏิบัติธรรม ในลำดับต่อมา วันบวช หลวงตาบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดโยธานิมิตร บ้านหนองขอนกว้าง ตำบลหนองบัวอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ในวันขึ้น9 ค่ำ เดือน 7 ปีจอ ตรงกับวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2477 พระอุปัชฌาย์ของท่านคือ ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล วัดโพธิสมภรอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เคารพธรรม เคารพวินัย นิสัย ที่เป็นคนทำอะไรทำจริง ท่านจึงระลึกเตือนตนเองว่า พ่อแม่ไม่ได้ติดตามมาแนะนำมาคอยตักเตือนเราอีกแล้ว เราต้องเป็นเราเต็มตัว ด้วยเหตุนี้เอง นับแต่วันเข้านาคเป็นต้นมา ท่านจึงฝึกฝนเรื่องการตื่นนอนใหม่ ให้สะดุ้งตื่นทันทีที่รู้สึกตัวขึ้นมา ท่านเคยเล่าว่า ครั้นบวชแล้วก็ตั้งใจเอาบุญเอากุศลจริงๆ พยายามรักษาสิกขาบทวินัยให้เป็นไปตามหลักของพระอย่างแท้จริง ขณะที่เป็นพระอยู่นั้น จะไม่ให้ต้องติตนได้แต่อย่างหนึ่งอย่างใด จนกระทั่งถึงวันลาสิกขาบท นี้เป็นความคิดเบื้องต้น ครั้นเวลาก้าวเข้าไปสู่วัดแล้ว ก็ปฏิบัติตัวอย่างนั้นจริงๆ ไม่เคยทะเลถลายออกนอกวัด ไปเที่ยวเตร็ดเตร่เร่ร่อนยังสถานที่ต่างๆ ดังเพื่อนฝูงที่มาฝึกหัดนาคเพื่อจะบวชเป็นกัน แม้ในการเรียนทางปริยัติธรรม ก็ตั้งใจศึกษาจริงๆ อยู่อ่านหนังสือจนดึกดื่นเที่ยงคืน ตีสองบ้าง ตีสามบ้างเป็นประจำ ตีห้าบ้างเป็นบางคืน แต่ก็สามารถตื่นทำวัดเช้าและออกบิณฑบาตได้ทันทุกครั้งไป ไม่เคยขาดแม้แต่ครั้งเดียว ท่านได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ตลอดพรรษานี้ จะไม่ให้ขาดทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น รวมกันกับหมู่เพื่อนพระเณรแม้แต่วันเดียว แม้บางครั้งมีกิจนิมนต์ข้างนอก ก็กราบเรียนขอให้ท่านพระครูอาจารย์เจ้าอาวาส รอทำวัดรวมพร้อมกัน เพื่อไม่ให้ขาดตามที่ตั้งสัจจะอธิษฐานนั้นไว้ สำหรับการทำวัดสวดมนต์ส่วนตัวของท่าน จะทำอีกครั้งหนึ่งที่กุฏิของท่าน แรงบันดาลใจ ให้ฝักใฝ่ภาวนา ท่านเล่า เหตุการณ์ในช่วงเริ่มต้น ของการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ไว้ว่า ท่านพระครู ท่านชอบภาวนานะ ท่านให้เราไปอยู่ในโบสถ์ด้วยกัน ท่านอยู่เตียงนอนทางหลังพระพุทธรูป พวกเราก็นอนในโบสถ์นั่นแหละ แต่เป็นหน้าพระพุทธรูป ออกไปโน่น ประตูออกโน่น พวกนาค2-3 คนนอนอยู่โน่น ท่านสวดมนต์เก่งนะ แล้วก็ภาวนา ตื่นเช้า ออกมาตั้งแต่ตี 4ท่านออกไปเดินจงกรมที่หน้าโบสถ์ มันโล่งหมดนะ แต่ก่อนเราเป็นนาคเราเห็นอยู่ ท่านออกไปเมื่อไหร่เราก็เห็นอยู่ เวลาท่านเดินจงกรม เราคอยสังเกตดูอยู่ เมื่อบวชแล้ว เราจึงเดินจงกรม แล้วไปถามคำภาวนากับท่าน เราไม่ลืมนะ เพราะเราชอบภาวนา กระผมอยากภาวนา จะให้ภาวนายังไง เราถามท่าน ให้ภาวนาว่าพุทโธนะ เราก็ภาวนาพุทโธเหมือนกันแหละ ท่านก็สอนเท่านั้น เราก็ไปภาวนาพุทโธด้วยความเลื่อมใส พอใจในการภาวนา กลางคืนดึกๆจะลงมาเดินจงกรมทุกคืนนะ เวลาจะหลับจะนอน จะเหลือเวลาไว้ คือ หยุดเรียนหนังสือ1 ชั่วโมงเพื่อนั่งภาวนา สมมุติว่า จะพักนอนตี 2ตอนตี 1จะหยุดเรียนหนังสือแล้ว ชั่วโมงนั้นแหละเป็นชั่วโมงภาวนา เป็นประจำนะ ถึงเวลาก็ลงมาเดินเงียบๆ จากนั้นก็นั่งภาวนาแล้วก็หลับ เกี่ยวกับเรื่องภาวนาและกรรมฐานนั้น ท่านมีความเคารพเลื่อมใสมาแต่เดิมแล้ว แม้เริ่มบวชทีแรกที่วัดโยธานิมิตแห่งนี้ หากเห็นพระกรรมฐานมาพักด้วย ท่านจะต้องรีบไปถึงก่อน เพื่อจะได้พูดคุยเรื่องธรรมะ เรื่องจิตกับท่าน แรงดึงดูดใจ ให้ไม่ทิ้งภาวนา ท่านพยายามปฏิบัติเช่นนี้อยู่เป็นประจำไม่ลดละ แรกๆ จิตใจก็ไม่สงบเท่าใดนัก แต่เมื่อทำอยู่หลายครั้งหลายหน จิตก็เริ่มสงบตัวลงไปโดยลำดับลำดับ จนเกิดความอัศจรรย์ ดังนี้ นี่แหละ ที่ได้เห็นความอัศจรรย์ของจิต ทำไปสเปะสปะ ไปนั่งภาวนาพุทโธพุทโธ สำรวมจิตตั้งสติไว้กับพุทโธพุทโธ มันไม่เคยเป็น ไม่เคยรู้เคยเห็น ไม่เคยคาดเคยฝันว่ามันจะเป็นอย่างนั้น พอพุทโธไปพุทโธไป ปรากฏว่ามันเหมือนเราตากแหไว้นะ แล้วตีนแหก็หดเข้ามาหดเข้ามาพร้อมๆกัน พอนึกพุทโธ กับสติทียิบเข้าไปเหมือนดึงจอมแห กระแสของจิตที่มันซ่านไปในที่ต่างๆมันจะหดตัวเข้ามา เหมือนตีนแหหดตัวเข้ามา ลักษณะมันเป็นอย่างนั้น เราก็ยิ่งเกิดความสนใจ ก็เลยพุทโธถี่ยิบเข้ามา หดเข้ามาหดเข้ามาถึงที่กึกเลยขาดสะบั้นไปหมดโลกนี้ ขาดออกไปจากทุกสิ่งทุกอย่าง มีเด่นอยู่แต่จิต จิตนี้เป็นเหมือนเกาะอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร จิตที่รู้เด่นๆอัศจรรย์นี้นอกนั้นก็เป็นโลกสงสารเป็นมหาสมุทรไปหมด แต่เกาะนี้เป็นเกาะที่เด่นดวงอัศจรรย์ สง่างามอัศจรรย์ตื่นเต้น เราไม่เคยเห็นเลยตื่นเต้น เจ้าของเลยกระตุกตัวเอง ทีนี้ จิตมันก็ถอนออกมาโอ้ยเสียดายจะเป็นจะตาย วันหลังขยับใหญ่เลย ก็ไม่ได้เรื่อง แม้ขยับเท่าไหร่ก็ไม่ได้เรื่อง นั่นแหละ เลยเฮ้อเอาละทำไปตามประสีประสาก็แล้วกัน ทีนี้มันก็ปล่อยอารมณ์ความยึดอดีตนะสิ พอทำไปทำไป ก็เลยเป็นอย่างนั้นอีก เลยขยับบ้าเข้าอีกเข้าอีก เลยไม่ได้เรื่อง จิตที่ว่าอัศจรรย์อย่างนี้นะ วันนั้นทั้งวัน จิตไม่พรากไม่ห่างจากอัศจรรย์ที่ปรากฏในจิตนั้น มันกระหยิ่มอยู่อย่างนั้น เรียนหนังสือมันก็อยู่ด้วยกัน จิตไม่ส่งไปไหนเลย นี่แหละเป็นหลักใหญ่ ที่เป็นเครื่องยึดของใจเอามากอันหนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายชีวิต นับแต่ท่าน ได้เรียนหนังสือตำรับตำราทางธรรม ธรรมะ ซึ่งเป็นของจริงอยู่แล้ว กับนิสัย ที่จริงจังของท่าน ก็รู้สึกว่าเข้ากันได้อย่างสนิท ดังท่านเคยเล่าว่า เมื่อเรียนธรรมะไปตรงไหน มันสะดุดใจเข้าไปเรื่อยๆโดยลำดับ นับตั้งแต่ หนังสือธรรมะชื่อ นวโกวาทที่เป็นพื้นฐานแห่งการศึกษาเบื้องต้น จากนั้น ก็อ่านพุทธประวัติ ทำให้เกิดความสลดสังเวช สงสารพระองค์ท่าน ในเวลาที่ทรงลำบาก ทรมานพระองค์ก่อนตรัสรู้ธรรม จนถึงกับน้ำตาร่วงไปเรื่อยๆจนกระทั่งอ่านจบ เกิดความสลดใจอย่างยิ่ง ในความภาคเพียรของพระองค์ ซึ่งเป็นกษัตริย์ทั้งองค์ ทรงสละราชสมบัติออกทรงผนวช เป็นคนขอทานล้วนๆซึ่งสมัยนั้นไม่มีศาสนา คำว่าการให้ทานได้บุญอย่างนั้นการรักษาศีลได้บุญอย่างนี้ไม่เคยมี พระองค์ ก็ต้องเป็นคนอนาถาและขอทานเขามาโดยตรง และฝึกอบรมพระองค์เต็มพระสติกำลังทุกวิถีทาง เป็นเวลา6 ปีเต็ม ถึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ในขณะที่อ่านประวัติของพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ธรรม รู้สึกอัศจรรย์อย่างยิ่ง ถึงกับน้ำตาร่วงเช่นเดียวกัน แม้เมื่อท่าน ได้อ่านประวัติพระสาวกอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านออกมาจากสกุลต่างๆกัน ตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์มหาเศรษฐีกุดุมพี พ่อค้าประชาชน ตลอดคนธรรมดา ท่านกล่าวว่า องค์ไหน ออกมาจากสกุลใด หลังจากได้รับพระโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้ว ต่างก็ไปบำเพ็ญในป่าในเขาอย่างเอาจริงเอาจัง เดี๋ยวองค์นั้น สำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่ที่นั้น องค์นั้นสำเร็จอยู่ในป่านั้น ในเขาลูกนั้น ในถ้ำนั้น ในทำเลนี้มีแต่ที่สงบสงัด ก็เกิดความเชื่อเลื่อมใสขึ้นมาทำให้ใจหมุนติ้ว เรื่องภายนอกก็ค่อยจืดไปจางไป ท่านเล่าถึงความรู้สึก ที่ค่อยแปรเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเช่นนี้ว่า ทีแรกก็คิดจะไปสวรรค์ ทีแรก คิดจะไปพรหมโลก พออ่านประวัติสาวกมากๆเข้า มันไม่อยากไปละสิ อยากไปนิพพาน สุดท้ายก็อยากไปแต่นิพพานอย่างเดียว อยากเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีเปอร์เซ็นต์อื่นเข้ามาเจือปนเลย ทีนี้ จิตมันก็พุ่งลงตรงนั้น ลงช่องเดียว ความตั้งใจเดิมว่าจะบวชเพียง2 พรรษาแล้วสึกหาลาเพศนั้น ค่อยจืดจางลงไป จืดจางลงไปทุกขณะ กลับเพิ่มพูนความยินดีในเพศนักบวชมากเข้าไปทุกที เรื่องธรรมะ ก็รู้สึกดูดดื่มยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จิตใจก็เปลี่ยนแปลงไป ด้วยเหตุนี้เอง ในระยะต่อมา ท่านจึงได้ออกจากบ้านตาดไปศึกษาเล่าเรียนในที่ต่างๆ จนกระทั่งได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้เลยว่า เมื่อจบเรียน3ประโยคแล้ว จะออกปฏิบัติโดยถ่ายเดียวเท่านั้น ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข เพราะอยากพ้นทุกข์เหลือกำลัง อยากเป็นพระอรหันต์นั่นเอง